ครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเพาะต้นย่านางนะครับ
หลายท่านคงเคยเพาะกล้าของย่านางมาแล้วนะครับ โดยใช้เมล็ด ก็จะเปอร์เซ็นต์การงอกก็จะน้อยนะ ถ้าใช้วิธีขุดขุดเหง้าขุดต้นของเขามาจากในป่าธรรมชาติ ก็จะไม่ค่อยโตครับนะ ทีนี้เรามาค้นพบวิธีที่จะเพาะ ต้นย่านางเนี่ย มีประสิทธิภาพมากเลยครับนะ จะเรียกว่าค้นพบโดยบังเอิญก็ว่าได้นะครับ ก็คือการใช้เถาของเขา เอามาม้วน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 แล้วก็ปักลงในกระบะ นะ เขาจะงอกได้อย่างรวดเร็วแล้วก็รากเขาแข็งแรงมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับวิธีการ เริ่มจากการที่นำเครือหรือเถาของย่านางเนี่ยครับมา เลาะเลาะใบเพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์นะเราใช้แต่ส่วนที่เป็นเป็นเถาของเขา แล้วก็ตัดประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซนครับ นำมาม้วนม้วนม้วนนะ พันให้เป็นเกลียวกลมๆเลยนะครับ เหมือนบ่วง นะครับ พอได้เป็นบ่วงบ่วงบ่วงแล้วเราก็จะเอาไป เสียบลงในกระบะนะเป็นกระบะทราย หรือถุงเพาะเลยก็ได้นะครับ ถ้าทำทีละเยอะๆเนี่ยแนะนำให้ เสียบลงในกระบะทรายเอาเรียงเรียงเรียงกันเข้าไป อพอเขางอก แตกยอดขึ้นมาแล้วเนี่ยแสดงว่ารากเขางอกแล้วนะครับเราสามารถที่จะแยก จากกระบะทรายนั้นมาลงถุงลงกระถางได้เลยนะครับ นะส่วนที่อยู่ใต้ดินเนี่ยเขาจะงอกรากออกมา ทุกๆข้อเลยนะครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา แกะดูสักถุงหนึ่งเนาะ เพื่อที่จะให้รู้เลยว่าเนี่ยเนี่ยเขาแตกราก แข็งแรงมากเลยครับนะ จะเห็นได้เลยว่าเนี่ยรากงอก นะครับเป็นพวงเลยนะครับ ส่วนยอดของเขาก็จะแข็งแรงนะครับเนี่ยยิ่งถ้าเรามีค้างมีเสาพันให้เขาพันเลื้อยขึ้นไปได้เนี่ย ก็จะ ยิ่งเจริญเติบโตได้ไวนะครับ เนี่ยแค่นี้การเพาะขยาย ต้น ย่านางก็สำเร็จละนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมครับทดลองทำดู นะครับขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชม